รวมหนังหักมุมดูจบแล้วมีเหวอแน่นอน จะมีเรื่องไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งครับ The Sixth Sense เรื่องราวของจิตแพทย์เด็กครับ ที่เขานะครับต้องไปช่วยรักษาอาการของเด็กชายคนหนึ่งฮะจนเขานะครับกลับมาพบความลับบางอย่าง ที่จะเปลี่ยนความคิดเขาตลอดกาลเรื่องนี้นะครับหักมุมหัวทิ่มสุดๆ หลอกคนดูจนเหวอ กับประโยคจำของเรื่องนะครับอย่าง I see dead people และเรื่องนี้นะครับก็ได้ขึ้นหิ้งว่าเป็นหนังหักมุมสุดคลาสสิกไปแล้ว เรื่องที่สองครับ Get Out ลวงลางจิตหลอน เรื่องราวของคริสครับ หนุ่มผิวสีนะครับที่ต้องเดินทางไปพบกับพ่อแม่ของแฟนสาวผิวขาวในชนบท ซึ่งครอบครัวนี้นะครับเหมือนจะมีอะไรที่ผิดแปลกไปจากปกติฮะทำให้เขานะครับต้องไปเจอกับเหตุการณ์สุดแปลกประหลาดที่สุดในชีวิตของเขา ที่เขานะครับเคยเจอมา บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้นะครับโคตรหักมุม เล่นเอาเหวอสุดๆ แถมการันตีด้วยรางวัลออสการ์นะครับ สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ เรื่องที่ สาม ครับ Missing Search หาแม่หาย เรื่องราวของเด็กสาวนะครับที่ตามหาแม่ที่หายตัวไปกับแฟนใหม่หา กับการสืบเสาะหาร่องรอยบนโลกอินเทอร์เน็ต จนนำไปสู่ความลับสุดระทึก และเรื่องหลอกลวงที่สุดจะคาดเดา บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้นะครับตื่นเต้นแทบทุกๆ วินาทีขณะที่ดูเลยครับ แบบว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดทั้งเรื่อง แนะนำครับไม่มีเสียเวลาแน่นอน เรื่องที่สี่ครับ Marmalade แผนปล้นยายส้มซ่า หนังแนวปล้นอาชญากรรมที่นักโทษทั้งสองคนในห้องขังกำลังวางแผนหลบหนีออกไปด้วยกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องนะครับจะธรรมดา แต่บอกเลยนะครับว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นครับ กับตอนจบที่ชวนเหวอ การวางแผนซ้อนแผนอย่างแยบยลและยกให้เป็นหนังที่หักมุมที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ห้า Fake Darling รักลวงค่ะ เรื่องราวของหญิงสาวนะครับที่มีการนัดกับฆาตกรต่อเนื่องสุดเหี้ยมโหด จากคืนวันหวานฉ่ำสู่วันฮัลโหดที่คุณจะไม่มีวันลืม เรื่องนี้นะครับเป็นผลงานจากผู้สร้าง Late Night with the Devil และ Barbarian การันตีความหลอนด้วยเสียงวิจารณ์นะครับคำชมมากมายจากต่างประเทศ หนังนะครับจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เลยครับ แล้วเพื่อนๆมีหนังหักมุมเรื่องไหนหรืออยากจะบอกต่อมาคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง